เปิดคลิป ต่อเพื่อนๆเราไปเที่ยววัดกันนะครับปูซาน วัดอะไรนะ ไปแก้ตัวนะ ครั้งก่อนไปฝนตกไม่ได้ถ่ายรูปนะวันนี้เราจะไปแก้ตัว วัดริมทะเลปูซานนะเพื่อนๆ
기장골 기장읍 맞아?
ตอนนี้เรากำลังจะออกเดินทาง
อืมที่จ้างอึบ
กับสมาคมครอบครัว <laughs> พาเลาะ วันนี้เราก็ กำลัง จะปักหมุดนะเพื่อนๆ ยกกี้ยกกี้ นี่นะเรากำลังจะปักหมุดไปตรงนี้นะเพื่อนๆ
ไหนนะที่อยู่
นั่นไง ข้างล่างอ่ะ
ก็มีแค่นี้
นี่นี่
ก็ใช่ไง
มันไม่มีเบอร์ อันนี้ไป
อ๋อ
รถอันนี้มันโง่
เราเคยพิมพ์เข้าไปแล้วมันน่าจะมีอยู่นะคะ
ไปทุกลูก
โอเค เดี๋ยวเราไป ใกล้ถึงแล้วเราก็จะถ่ายให้ดูนะวัด ที่เดิมที่ฝนตกครั้งนั้นที่เรายังไม่ได้ลงคลิปนะฮะนี่เราจะไป ที่สองครั้งนี้แก้มือนะฮะตอนนี้บรรยากาศดีแดดออก ฝนไม่ตก น้ำไม่มีฝนไม่กระจาย วันนี้วันนี้เราไปสมาชิกสามสี่คน คนหนึ่งหายหน้าหายตานะฮะ
น่าจะเอา อันนี้ของลุงมา
อะไร
ที่ตั้งโทรศัพท์
อ่า ขึ้นวัดนะครับ โอ้ คนเยอะมากเลย รถก็ติดมากด้วยนะสำหรับวันนี้นะ ข้างหลังก็คนเยอะนะ ติดยาวเหยียดเลยครับอีกหนึ่งกิโลรถยังติดนะ เดินไปหากินโฮตอกนะ ไปกินโอเด้งดีกว่า ตอนนี้ถึงละ รถจอดอยู่โน่นฮะ เราจะมารอบสอง เช่นเดิม มาวัดนะโอ้ สวยงาม เป็นร้านอาหาร ร้านขายของเครื่องเช่า ตอนนี้เราจะมากินโอเด้งก่อน หิวนะ กาแฟเขามี ที่น่ากินกาแฟ ว้าว พี่เซอร์ โอ้เรามากินกัน เรามากินร้านนี้ก็ได้ โอเด้ง กินกิน จุดใหม่ ดูกระเป๋าตังค์ ตัง ตัง อร่อย
안녕하세요。哎，姐姐，好久不见。哎，没有。那个我客人要吃，
你讲国语他都知道。
他他可以讲中文吗？对，你们自己拿就好了。
啊，真的。
然后你自己把杯子拿下来，然后这不是有个汤匙吗？
嗯。
มีคนจีนด้วย
对，然后自己弄汤。好，啊，你可以拿这个小碟子，然后把这个酱油放到这边去沾，哎，也可以拿到上锅里面吃，或者里面吃也可以。
啊啊啊！啊好好好，在里面吃。
然后他们叫你们小朋友来的时候去吃他们的那个就是糖饼，
啊，糖饼
他们糖饼很好吃，对，因为他们糖饼那个就是味道比较比较好。
很好吃哦。糖饼不是咸咸甜甜。
没有没有，它那是放肉桂，然后里面有那个放那个，
啊，肉桂他喜欢，
对，里面有放坚果。
糖饼，他喜欢的呀。不是，我妈不要啦，我我吃不了那么多哎。他他要沾哦
这个这个
哦哦，要把它不是要把它冲过来啊。对啊，要沾啊，对不对？
这个这个
对吧？
这个这个
没有杯子哦，
这个这个
哦，放在杯子里太多了。你要不要一个？那你吃那个，你要辣的，我不要辣的。主要是舀汤哎，
汤这个有，
哦，就把它舀完。
是吧？
谢谢。
你那么哎，泰国 Thailand
哦，太累，
啊，
没在讲国语，厉害哦，华侨，
那要要给먹 그냥 이거 그냥 야스。
谢谢。你吃什么啊？你吃？
เนี่ยบ๊ายบาย แล้วก็คุยกับคนจีนด้วย ตอนนี้กำลังไปวัด สองแม่ลูกไปแล้วยังไม่รู้ ตอนร้านนี้เหรออ๋อเรากินอยู่ข้างล่าง ตอนนี้เรา กำลังจะขึ้นไปวัด คนเยอะมากเพื่อนๆนี่ครั้งก่อนเรามากินอยู่ร้านนี้ฮะ เป็นของที่ระลึก ร้านนี้ก็มี คนเยอะด้วย ก็ไม่รู้ว่า นี่ต่างชาติมาถ่ายรูปกัน คนเยอะมากเลย ดู ตอนนี้เรากำลังไปวัด เราจะไม่ถ่ายนะ เราจะเดินไปโน่นเราเขาไปไหนไม่รู้ นี่ นี่ตกคิวเลยโอ้ปลาหมึก ปลาหมึกย่าง ของที่ระลึกนะครับเป็นของขลังแต่ว่านะ ของขลังละสวยงาม ตอนนี้เราก็กำลังจะไปขึ้นไปข้างบน ไปที่วัดโน่นนะนี่มี ร้านน้ำกาแฟข้างบน เป็นร้านที่ชั้นสอง วันนี้เรามารอบสองเรามารอบสองวันนั้นฝนตกเรามาไม่ได้ถ่าย นี่ครับทางเข้าวัดก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆคนก็ เยอะมาก ทางเข้าวัด ตรงนี้นะ นี่เราจะเดินเข้าไปทางนี้มั่ง มันจะมีแผนที่บอกเข้าไปไหน คนเยอะ โอ้นี่ทิ้งขยะไม่มีที่ทิ้งหรอ ขยะ เป็นระฆังหินนะฮะ นี่ครับเพื่อนๆระฆังหิน อืมไอติม เห็นสิงโต เขาต้องมาถ่ายตรงนี้ คนก็เยอะหน่อย คนเยอะมากเลยเพื่อนๆเนอะ ตรงนี้เราต้องใส่หน้ากากนะ เราต้องต่อแถวเหรอ ต้องต่อแถวเข้าเหรอครับ มันต้องเข้าแถว โอ้คนต่อแถวเยอะมากเลยเพื่อนๆ เป็นรูปไม้นะเพื่อน ว้าคนเยอะมาก ได้หมดอ่ะ เข้าแถวเยอะมาก มาคุณเพื่อนคนเยอะจังเลย ตอนนี้เราต้อง รอเห็นตรงนี้ เราก็คงจะได้ถ่ายวิวกับถ่ายวิดีโอนะเพื่อนๆเราคงจะ ภาพบรรยากาศ เราจะ มาไม่ได้รับโทรศัพท์ อู้โน่นนะฮะวัดอยู่โน่นนะฮะเพื่อนๆเราก็จะ ว้าคนเยอะนะฮะ ว้า เสียงเบาไปได้ปะ ต้องจับไมค์คุยอย่างนี้นะ นี่เราเป็นแถว เยอะมากฮะเราจะไปริมทะเลที่สวยงามมากเพื่อนๆว้าวทะเล ตอนนี้เรามีผู้สาวนั่งข้างหลังเราก็ จะคุยแรงไม่ได้คนเยอะ ผู้สาวก็จะเสียงไมค์เข้าหน่อย โอ้โหทะเลสวยงามมากเลยเพื่อนๆเราจะไปถ่ายทะเลนู่นนะฮะ เราอาจจะไม่ได้ถ่าย ตรงไหนที่พอจะถ่ายได้เราก็จะถ่าย
내일, 내일 아프다고 하면 돼.
เยอะมาก
이 분만 네이버 지도 공부 좀 해본대. 이 분만. 이 분이면 되냐?
เราจะไปฝั่งนี้ก่อนไปทางโน้นก่อน เราต้องไปฝั่งโน้น จะถ่ายอย่างเดียว คนเยอะมากเลยจิเพื่อนเอ้ย มีโยนเหรียญด้วยหลังคาด้วยนะเพื่อนๆ มีเหรียญก็โยนนะ นี่เรามีเหรียญมาโยนด้วย นี่เราเตรียมเหรียญมาแล้ว เราจะโยนเหรียญ หนึ่งพันวอน ขอให้มีโชคมีลาภสักหนึ่งหมื่นวอน นี่ตอนก่อนเรามาเรายังไม่ได้เตรียม เราเตรียมตังค์มาแล้ว เราจะโยนให้แม่นนะ สาธุขอให้ เราจะโยนเหรียญ ไม่ลงฮะ ตอนนี้เราหายไปทางนี้ก่อนนะเพื่อนๆ อู้ เราต้องไปดักรอคนอยู่ข้างบน ตอนนี้เรา คงจะต้องเปลี่ยนเลนแล้วนะเพื่อนๆ เพราะว่า นี่ พระเจ้าจงคุ้มครองให้ข้าเจ้ารอดปลอดภัยมีเงินมีทอง นี่ บนเราจะไปรอดู คุณหญิงคุณนายฝั่งโน้นนี่เป็นร้านบริจาค คนเยอะมากนะเพื่อนๆ มันจะมีให้เรามาเปลี่ยน ที่อยู่ฝั่งนี้ครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะมาดักรอ ตอนนี้หลงกันนะครับกำลังตามหากันอยู่
เนี่ย เนี่ย อยู่ลูกโป่งไง นู่นน่ะวัดสีเหลืองอ่ะวัดสีเหลืองอ่ะ
ลูกโป่งไง หมูเจ้าเห็นหมูไหมหมูเหลืองๆอ่ะ
ฮะ
เจ้าอยู่ตรงไหน
เขายังไม่รู้เขายืนอยู่ระเบียงนี่
เห็นค่อยไหมล่ะ
เจ้าอยู่ไหนล่ะเขาจะเห็นเจ้าอ่ะ
เดี๋ยวค่อยขึ้นไปไอ้ สวดมนต์เนี่ยป๊อกป๊อกป๊อกเนี่ยนะ
เจ้าอยู่ตรงไหน
เดี๋ยวกำลังไป
ยังไม่ถึงใช่ไหม
ว่า ไหนวะ
เออเห็นแล้ว
อ้าวแล้วน้องแม่มา
เดินสวนไปเมื่อกี้เนี่ยเดินไปกับ
เหรอ
อ๋อมันได้ตัวตัวยัง ไปที่ล่ะ จะขึ้นไปสวดน้องแม่เดินไปนู่นล่ะ
นะเดี๋ยวสิ ไป
จะขึ้นไปไหว้ค่ะ
เจ้าจะขึ้นไปไหว้พระเลย โอเคครับเขาจะขึ้นไปไหว้ เด็กไม่ขึ้นไปข้างบนเหรอ ฮะ แขนบัง
น้องแม่จะไหว้พระ
อ่าก็ทำไมไม่ไหว้ก่อนแล้ว ตอนนี้เราคนไหว้พระ นะ
เฮหมูละ หนูจะไปหนูจะไป
ขึ้นข้างบนเนี่ย ขึ้นไปโน่นแล้วก็ไปดูวิวไงข้างบน วันนี้ขึ้นไปแล้ว
วันนี้ยังไม่ขึ้น
เออวันนี้อากาศดีไปดู
ใคร
หมามาเที่ยวก็ต้องไปอีกอ่ะ
ที่เนี่ย อ่านเข้า
ขึ้นไป ไม่ไป
เคยไป
เคยไปแล้วไม่ไป
เนี่ยก็ปะ
อ่ะไปฮะเดี๋ยวก็ขึ้นไปไปถ่ายคลิป
พี่ฉลองตาใจ apa apa ini susi nih kaci itu apa kayo hah kayo
<laughs> อ่านก็ มาแล้วไม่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 ไปมันก็ไม่ถึงแล้วเนาะ มาแล้วมันก็ต้องถึง
เหนื่อยไง
อืม ผมก็ไม่ว่าหรอกเขามีทางเบี่ยง ตอนนี้เราขึ้นมา บนภูเขานะเพื่อนๆ เหนื่อยเอาการนะเพื่อนๆอุ้ย
จะเดินมาตามภูเขาเหรอ
เขาก็เดินมาตามตรงนี้ก็เดินมาทางไหน
ก็เดินค่อยเดินมาข้างหลัง
เหรอ
ถึงไวกว่า
มาวัดนะ ตอนนี้ คนไทยก็เยอะนะ
ของไปไปบ่
อ่ะยืนนี่ ยืนนี่ยืนนะ หายไปเนาะ ดูฮะโอ้ย หันผิดข้าง ดูฮะ
จะไปไหน
ลง เราจะกลับแล้วนะเพื่อนๆแสงอาทิตย์พอดีเลย
아까 우리 저녁에 그거 먹는다 했다.
อะไร เปิดนาน ลงแล้วนะกลับละ ถ่ายรูปก็ยังไม่ได้ถ่ายเลย ดูจะเราได้ถ่ายหรือเปล่า อืม ตอนนี้เราลงมาแล้วนะ มารอบสอง เราก็เดิน แบตของเราเริ่มแดงแล้วนะครับเพื่อนๆเราคงจะต้องได้เปลี่ยนแบตหรือเปล่าเราจะไปข้างในต่อ เยอะ สวยงามตามท้องเรื่องเลาะอีกตามเคย ตอนนี้เราก็ฝนไม่ตกนะวันนี้ คนเยอะมากต่างชงต่างชาติ เดี๋ยวเราก็ พอดี เรามองเห็นพญามังกร นะ นี่มารดน้ำมนต์น้ำทรง เราจะถ่าย สวยงาม ไปไหนกันหมดแล้วเนี่ย มองไม่เห็นแล้ว มาถ่ายทะเลกัน นี่เขาเขียนชื่อบริจาค เจอคนสวยก็เยอะ เลยเลย
보살님 맞췄다고. 야, 나 보살님 맞췄다고. 아, 진짜 나 잘하는.
เอาแล้วนะครับเพื่อนๆ เอาอยู่
Okay, I'll check them out.
ไปฝั่งนู้น เฮ้ยไอ้สักเหรียญวะ โอเคครับ
옛날에 그 외할머니랑 그렇게 와서.
ตอนนี้เราก็ มาถึงก็ตั้งคนต่างไป นี่เราจะไปทางนี้แล้วเราก็จะเดินไปวัดโน้นกันเราจะไปถ่ายรูปตรงโน้น แล้วเราก็ ไปอย่างนี้ แมสก็เราก็อยากใส่ โอ้โห นี่เราไปถ่ายรอบสอง รอบแรกบรรยากาศ ไม่ให้เหมือนทางนี้นะ เดี๋ยวเรา จุดเช็คอิน เดี๋ยวเราจะต้องเปลี่ยนเลนส์กัน โอ้ ใบโพนะสีทอง แขวนตามต้นไม้ สวยงามใคร
이렇게 양식껏 하는 거야.
เดี๋ยวเต้มีจิตศรัทธา มันก็เยอะ บรรยากาศ วันนี้เราก็ได้มาแล้วนะครับเป็นหลักฐานว่าเราได้มาแล้ว มาเก็บไว้เป็นที่ระลึก สาวสวย บรรยากาศ เก็บไว้ให้บรรยากาศทุกคนได้มาเที่ยวกันได้ชมกันนะฮะ เราก็ ขอถ่ายนะถึงไม่เราจะไม่ได้ถ่ายรูปแต่เราก็จะมาเก็บ บรรยากาศรอบๆ มานั่งมาชม ไปนะนะ เหมือนกับคนรัสเซียเยอะ เราจะเปลี่ยนเลนส์กันนะเพื่อนๆเราไม่มีนางแบบให้ถ่ายเราต้องใช้เลนส์ยาวโฟกัส แบตเราก็จะหมด เราขอถ่ายตรงนั้นนะเมื่อเราเป็น
여기 있네.
เราจะขอถ่ายตรงนี้ จะกลับ คนเยอะมากเลยครับเพื่อนๆ ทั้งถ่ายรูปทั้งรอ แถวยาวเหยียด ให้ได้มากที่สุด
J'avais comment j'avais trop le seum qui était réussi le deuxième.
เราจะมีเหลือเราก็จะบริจาค หนึ่งพันนะ
Si tu dormis ça.
ไม่จ้าไม่จ้า แบตเราหมดพอดี เราก็ต้องใช้กล้อง โซนี่ เอ หกพันถ่ายเป็นวิดีโอ แล้วก็ เดี๋ยวมาตอนนี้เรากำลังจะกลับแล้วนะ ใกล้กลับแล้ว กลับแล้วนะเพื่อนๆแบตเราก็ต้องชาร์จทำด้วย ของเรามาตรฐาน ไว้เจอกันใหม่ว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนต่อ ไอ้นี่อะไรนะวัดอะไรนะ ฮะ ไอ้จริงอุ้ย เนี่ยพอหมดแล้ว ตอนนี้เรา กลับมาที่รถแล้วนะครับจะหยอดเหรียญก่อนได้ไหม หยอด เราจะไปดู ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย